ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พา พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องป้องปายสุขูสุคน มาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งครับพี่น้อง FC ทุกท่านโอ้ยยุ่งหลายพี่น้อง <laughs> อยู่ในป่าครับ พอดีเขาโทรมาเบิกทรัพย์กับพอดี แจ้งข่าวครับพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางของเลขลับเกาหลี เน้นหางเดียวโคโลพี่น้องเม็ดเดียวหางเดียว มือนี้เราก็จะไปรู้กันได้รู้กันว่าเม็ดเดียวโคโล ที่เพิ่นตัดออกมาแล้วตั้งแต่ตองวัดเหลือตัวใดเนี่ยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สิเข้าไปชมพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากในอยเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหล่ผ้ารวยน้ำแน่ มือนี้ บริษัท เป็นสื่อกลางให้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเราจะได้ไปฟังตัวเลขและแนวทาง ว่าเลขลับเกาหลี ที่ว่าเน้นหางเดียวเนี่ย หางเดียวมันอยู่หม่องใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยวก็รู้กันครับ น้ำแหล่พารวยมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปหมอไลสีใหญ่หางครับพี่น้อง FC ไป น้ำแหล่พารวยไปครับ สวัสดีคร
ว่าสัวัสดีคร
บสวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามทางช่องเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องเนาะ
ครับ
ค่ะมาแจ้งข่าวค่ะ เลขลับ เกาหลีค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
ค่ะ ที่ว่าเตรียมกลับไทยเพิ่นถือมา10 งวดแล้วเนาะ
ครับ
คนละเจ้าเนาะ ค่ะคือ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
โอ
บ่เป้ลี่ยนแปลงดอกเลขเล่า
หยอเป็นหยอ
แต่ว่าสิมาเว้าตัวที่ว่าเพิ่นทุ่มนะ ตัว
อืม
อืม
เน้นตัวหนักตัวทุ่มของเพิ่นแต่ว่าตัวอื่นนี่ก็เอาคือเก่าเพิ่นว่าหันหัวในเด้อเพราะว่า
ครับ
คือจั่ง789นี่มันซื้อบ่ได้ละเลขมันอั้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าให้เป็น786 ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเบิกทรัพย์ขออนุญาตถามนะครับมี FC ที่เข้ามาใหม่นะครับผมความเป็นไปเป็นมาของเลขลับเกาหลีนี่คือมาจากที่ไหนครับผมคือมันเยอะเหลือเกินสำหรับเลขลับเนี่ยครับก็อยากจะรู้เนาะครับเนาะ
เล ขลับ เกาหลีไอ้ผู้นี้นะเป็น FC ของทางช่อง
โอ
ส่วน้มาก FC หลายคนค่ะหลายเพิ่นโทรเข้ามาเบิกทรัพย์
ครับ
ซื้อเลขในเรื่องงวดนี้ หางเดียวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จังซี่นะ
อืม
เออ
ก็เลยว่าบัดนี้โทรเข้ามาแบบนี้นะมื้อนึงนะบ่ต่ำกว่า5-6คน
อืม
เบิกทรัพย์ซื้อบ่ไหวลางเทื่อก็ได้คือจังว่าเนาะมันหลายอาจารย์ผู้ใดก็อยากให้ซื้อนำ
แม่น
อืม
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าโอ้ยว่าเบิกทรัพย์คือ ซื้อเบิดหลายแล้วเนาะเลขนี่ซั้นดอกขออนุญาตเอาลงช่องได้บ่เพิ่นถืกมา10งวดก็น่าสนใจของเพิ่นอยู่ดอก
ครับ
อืม
ถืกจนสิกลับจากเกาหลีสิกลับไทยแล้วใน
สิกลับแล้ว
ปีนี้ล่ะสิกลับ
ถึงอะไร
เป็นเลขลับเลขเพิ่นได้มาเพิ่นก็ บ่อยากให้เว้าเนาะว่าเอามาแต่ไส
อืม
ค่ะ ถือว่าเป็นเลขลับก็แล้วกันเนาะก็เลยตั้งว่าเป็นเลขลับเกาหลี
อืม
ค่ะก็เลย แอดก็เลยซื้อบ่ไหวลางเทื่อก็โทรมาหลายท่าน
แบ่งปันเนาะ
มื้อเช้าก็โทรอีก
อืม
เบิกทรัพย์ซื้อในเด้อเลขสองคู่ว่าซั่นเพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นก็ไปจังซี้นะ
อืม
เพิ่นบอกซื้อตัวใดน้อลืมแล้วมื้อเช้านี่
ครับ แต่เบิกทรัพย์ก็จดไว้ใช่ไหมครับว่าคนไหนให้มาตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
มันหลาย ค่ะ ค่ะ บางก็บ่ได้ลงเบิดทุกคนเด้
ครับแล้วทีนี้
คนที่โทรมาบอกให้ซื้อก็
ครับมาเทียบสถิติแล้วฮะ
ออก คันเราต้องถามก่อนว่าเพิ่นให้ออกช่องบ่คัน
อ่า
อืม
ครับ
เพิ่นบ่ให้ออก คือเบิกทรัพย์จะบ่ลง
ครับ
ครับ
แล้วก็เบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อเนาะมันหลายก็ซื้อแต่เลขเจ้าของมักกับเจ้าของฝันแหละส่วนมาก ก็เลยบ่ค่อยถือนำหมู่ปานใดหลุดสองงวดแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่างวดนี้ เบิกทรัพย์บอกไว้เลยว่าซื้อนำเพิ่น82ถ้าเจ้ามือบ่คืน
อืม
อ๋อ
ซื้อ8228เพราะว่ามักค่ะ
เออ
มักเพราะว่าไปเห็นอยู่ แม่ตะเคียนน่ะก็28 728
เออ
อืม
เออ
ค่ะ แต่ว่าไปซื้อแล้วมันบ่ได้
ซื้อแล้วบ่ได้
ค่ะ ก็เลยซื้อสองตัวก็เลยภาวนาว่ามื้ออื่นนี่ อย่าให้เขาบอกว่าอั่นซื้อบ่ได้เด้อเพราะว่าเบิกทรัพย์ซื้อไว้สั่งจองไว้แต่แรกแล้วนะ
อื
อืม
มื้ออื่นเขาสิเอาเลขมาส่ง
ม ครับ
เลขลับเพิ่นก็คือเก่าอะค่ะ เพิ่นเน้นมา82พอดี
หางเดียวโคโล
<laughs> กลับพร้อม8228บนล่างพุ่นน่ะเพิ่นเล่นตัวนี้ล่ะ
ชุดเน้นนะครับเบิกทรัพย์
ตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ เบิกทรัพย์เลยซื้อนำเพิ่นตัวเดียวนี่ล่ะ ตัวอื่นบ่ได้ซื้อเดะนี่
โอ้ยมีแอดแอดจะซื้อตัวเดียวแล้วพี่น้องวงเดียวยังครึ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
คือตั้งแต่ให้มาตั้งแต่ต่องวดมาจนอันนี้คือไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผม
บ่เลขเพิ่นบ่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเพิ่นสิบอกตัวเน้นคือใกล้มื้อ
ครับ
คือซื้อหลายกว่าหมู่อะแต่ว่าซุมนี้ก็เพิ่นก็ซื้อเด้067 786นะเพราะว่าข้างเทิงนี่รู้สึกว่าดังเติบอยู่ตัวนี้น่ะ789เนี่ยื
อ ม
เออ
มันซื้อบ่ได้
ครับ
ค่ะกับ97นี่ก็ดัง สองตัวเราซื้อบ่ได้เราซื้อได้แต่สามตัว
ก็เลยโยนใส่82เลย
ค่ะเพิ่นโยนมา 82เพิ่นได้ย้ายมา82
อืม
โอ้
ค่ะตัวกันนี่75ขนาดตัวกันยังดังค่ะ <laughs> ซื้อหาซื้อยากค่ะตัวกันเลขติด7งวดนี่ยอมรับว่า
เออ
ครับ
ซื้อยาก เพราะว่าเบิกทรัพย์ไปเลาะแล้วหมู่บ้านนี่เขาบ่ขายบ่มีค่ะ
<laughs> ไปหามาแล้ว
ไปหามาแล้วบ่มีพระเลขเพิ่นบ่มีแต่เลข7พี่น้องเพิ่นได้ว่าเอ้า
อืม
มี82นี่ล่ะบ่มีเลข7เพิ่นว่า
ครับ
กับ15เนาะแต่ว่าเพิ่นชอบ82ซึ่งตรงกันกับทางช่องไปพ้ออยู่ไอ้แม่ตะเคียนค่ะ ค่ะ เห็น782แต่ว่าแอดไปซื้อ3ตัวนะมันบ่ได้ เลยซื้อ8228กับ8118ซื้อสองคู่นี่ล่ะ ค่ะ แต่เลขเพิ่นน่ะเพิ่นเน้นให้82พอดีพอดีค่ะ
โค้งสุดท้ายมา82ตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะ FC กับพิจารณาเบิ่งชอบคือเพิ่นบ่เนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ งวดนี้เป็นงวดที่11
หึ
ค่ะ แต่ว่าทางช่องออกเป็นงวดแรก
11 ครับ
มาลุ้นกัน
เพิ่นถามว่าเลขเพิ่น แม่นบ่กะ ถือว่าครั้งแรกที่ออกช่องว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดก็ซื้อไว้พอฟังค่ะ พี่น้อง เฮามักก็จั่งซื้อเฮาบ่มักก็ผ่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวเพิ่นน่ะสิกลับปีนี้ล่ะ เพิ่นสิมาเปิดกิจการอยู่พี่
เพิ่นก็
อืม
โอ้ยเพิ่นถืองวดละล้านเนาะ
มีโชคหลายแล้ว แม่น บัดนี้เลข
10 งวดคิดเอา
เงินบ่แม่นเงินทางบ้านเฮาพี่น้องเงินทางพุ่นมันหลายเด้อบัดนี้
หลายบ่คือบ้านเฮา
ครับ
เงินทางพุ่นเข้าหลาย
คือวันนี้
ค่ะ
เขาโทรมาเมื่อคืนเหรอครับเบิกทรัพย์หรือว่าไง
ค่ะโทรมาเมื่อคืน
บอกว่าให้มาเน้น82นี่ใช่ไหมครับ
เน้น82ว่าเลขมันดังหลายเลขติดเจ็ดน่ะมันดัง
ครับ
เพิ่นเลยให้ซื้อเน้น82เด้อซื้อได้บ่ทั้งพี่เพิ่นว่านะ
โยนใส่ตัวเดียวเลยติ
อืม
ค่ะ ก็มีหลายคนอยู่ดอกโทรมาลักษณะนี้ บางที่เบิกทรัพย์ก็ลงบ่ทันก็ขออภัยบางคนเพิ่นก็บ่ให้ลงเพิ่นให้เราซื้อจั่งซี้นะ
ครับ
เฮาก็จักสิซื้อตัวใดแน่เนาะลางเที่ยก็ซั่วเลขออกมันก็ลืมคือกัน สิลงเฉพาะผู้ที่เพิ่นอนุญาตให้ลงจั่งซี้นะ
อืม ครับผม
แต่ทางที่ดีก็อยากสัมภาษณ์เนาะโอปอเพิ่นจั่งสิเชื่อเนาะ
โอ้ถ้าสัมภาษณ์ ใช่ครับ
เพิ่นจั่งสิเชื่อเราว่าอั่นเลขเขาส่งมาไง
ครับ
ก็อยากสัมภาษณ์พุ่นล่ะก็เลยบ่ค่อยลงคลิปเลขลับปานใดเพราะว่าส่วนมากเขาจะบ่เว้าไง
อืม
เขาสิส่งแต่เลขให้นะ
แต่ดูสถิติของเจ๊อ้อนี่คือน่าสนใจใช่ไหม
โอ้น่าสนใจมันส่งมาหลายงวดมันเข้าแหม
มันสิเจออกบ่
อ่า เจ๊อ้อครับ
ค่ะ
โอ
ผม
้
อันงวดที่แล้วก็ส่งมา583
อืม
ค่ะก็เลยว่า583เบิกทรัพย์บ่มักก็บ่ซื้อพอบาทบ่มักแหม <laughs> ไปซื้อ9339เอาแล้วแต่ดวงอะค่ะโชคลาภก็งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่าน เพิ่นเน้น 8228ฟันหางเดียวค่ะ
ครับ
เออ
เพราะว่าตัวอื่นเพิ่นซื้อบ่ได้แล้วเพิ่นหุนหวยอะนะ
เออ
คือเน้นเน้น
ซื้อตัวเดียวเลยมันซื้อบ่ได้
เน้นให้หางเดียวเลย
โคโลเลยพี่น้อง
ซื้อได้ตัวเดียวแหม
อืม
เออ แต่ว่า15เราบ่มักปานใดเราก็ซื้อไว้อยู่
ครับ
เราอั่นซื้อได้แต่8228ที่เหลือเลขติดเจ็ดคือเราซื้อบ่ได้เอาไป
ครับผม
มันซื้อได้ก็น้อยเดียวเนาะเพราะเขาแบ่งขายหน่อยเดียวมันได้น้อย
เอาไงว่าเขาเอิ้นเลขคันแขว
เออเพิ่นได้ศูนย์ว่าเอา8228โลดเบิกทรัพย์ว่าซั่น
อืม
มันอั้นดีหลายซื้อตัวนี้ล่ะมันจั่งบ่อั้นว่าซั่น
โยน
ครับ
ค่ะ
ใส่ตัวเดียวเลยพี่น้อง
ก็บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาอั้นบ่ บ่อั้นดอกเนาะ
ครับไม่รู้เหมือนกันแหละครับผม
เบิกทรัพย์ก็ซื้อไปส่งไปตั้งแต่เพิ่นส่งมาพุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะมื้ออื่นก็ให้โชคหมานทุกท่านเด้อค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับเบิกทรัพย์คร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับ
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านทุกตัวเลขทุกแนวทางของเลขลับเกาหลีครับพี่น้องโยนใส่หมองเดียวเลยพันว่าโยนใส่82ตัวเดียวครับพี่น้องเอาเลขขั้นเขียวว่าซั่นแล้วว่า วันนี้ที่เราปล่อยมาพี่น้อง FC ทุกท่านตั้งแต่ตองวัดก็ยังบ่ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ครับพี่น้องมี097 789ที่เน้นเนื้อเลขกับ82 15ส่วนตัวกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวกันเป็น75 067 786แต่ที่นี่เน้นหางเดียวเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน82ครับพี่น้องเพิ่นก็โยนเพิ่นก็ บอกว่า โยนเส้นตัวเดียวรถว่าซั่นแล้วว่าพี่น้อง แบบพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเบิ่งทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับ อันนี้ก็เลขลับเกาหลีครับพี่น้อง FC ทุกท่านที่หลายคนรอคอยเนาะ หลายคู่หลายคนถ่าว่ามือใดสิโค้งสุดท้ายจักเที่ยเขาเจ้าก็อยากรู้ว่าหางเดียวเนี่ยมันเป็นจังไดพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็รู้กันแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็โชคๆมันๆลำนำด้วยๆกับตัวเลขและแนวทางของเลขลับเกาหลีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานและพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับ